เนี่ยไส้กรอกกินอร่อยว่ะ
ไม่รู้ ก้อยกินให้หมดเลย สบายใจอ่ะ
วันนี้เราจะมากินลาบเลือดนะครับ นี่ จะมีลาบเลือดแล้วก็โต๊ะอะไรนะ
อืม
โต๊ะเลือดอ่ะ
อืม
ใช่เหรอ
อืม
โต๊ะเลือด อันนี้ ปลาหมึก แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ผัดไส้กรอก
ผักสารพัดผักบอกเขาดิ
สารพัดผัด
เยอะแยะเลย
เยอะแยะ
มึงคุยเบ้อผักมาเป็นสวนอ่ะ
เยอะมากมายนี่คนทำ หน้าตาก็หล่อครับโอ้สุดยอด
อืม
เวลามีโควิดที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อืม
เข้าไปใน Saw Cha Channel นะครับ
สบาย เนาะร้อน
มันไม่ชัดหรอ
อืม
มันไม่ชัดเลย
ร้อน ไม่ใช่ไม่ต้อง
ฮะ
ไม่กิน
ไม่เกี่ยว
น้ำไม่อยู่เดี๋ยวค่อยกิน
ได้
เออมาแล้ว กินข้าวเอาข้าว
เหนียวเหนียว
เอาไหม กินไหมเรานะ
โอเค
เอาไหม เอาเปรียบรู้เปล่ากินข้าวก่อน สองห่อ กินไม่กินตอนนี้อันนี้ทำไม
เออเอามาไส้กรอกเนื้อ
ใส่จานดิ เนื้อเหรอ
แต่ไม่มีนะ
โอ้โหมีล้างมาใหม่ที่มีเยอะแยะห้องกูมีครบหมดทุกอย่างอ่ะ
อืม นี่ ไม่ต้องใส่เนาะ
อืมก็ครับ
อืม เอานะ ได้อยู่
อืม ห้อง
น่าอร่อย
ห้องก็สวยกว่าห้องหนูอีก
อ๋อ แบบมืด
อืม
อยู่แบบมืดมืด
นะ
ชอบอยู่มืดมืด
วะมาอยู่ห้องพี่เนี่ยมันมืดไม่ต้องเปิดไฟ
อยู่มืดมืด นั่งอยู่เก้าอี้ดิ
โอ้ ใส่กางเกงสีดำ
เอาโหอีกแล้วเนี่ย พี่ก็รู้อีกอ่ะ
รู้ป่ะ อยู่กับใครอ่ะ ฮะ
อยู่คนเดียว
เหรอ
อยู่คนเดียว จะมีใครเนาะ <laughs> อยู่คนเดียวทุกวัน
โอ้ยเดี๋ยว ไปอยู่เป็นเพื่อนดีกว่าเลิกกินแล้วไม่กินแล้ว <laughs>
<laughs> กินแล้วกับพี่กับน้องก่อนนะ
ใครวะ กินไปเฉยๆทำ
พี่กับน้อง
อืม ก็หนูบอกหนูไม่กินไง หนูบอกหนู
ทำขนาดนั้นไม่กินกันโหด
ใครนะ
ว้าของ
โอเค
โอเค
วันนี้จบแค่นี้นะ เดี๋ยว เวลาใครแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ <laughs> ขอบคุณหลาย